สวัสดีครับทุกคน คุณกำลังรับฟังช่อง LEXplain it เพราะโลกเต็มไปด้วยคำถาม เรามาร่วมหาคำตอบไปด้วยกันกับ LEXplain it
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง LEXplain it เคยคิดกันไหมครับว่าวัคซีนที่เราฉีดเพื่อป้องกันไวรัสเนี่ยนะอาจจะกลายเป็นยาที่ช่วยให้ผู้ป่วยที่เป็นมะเร็งเนี่ยมีอายุยืนยาวได้จริงครับในขณะที่โลกเนี่ยกำลังถกเถียงกันว่าวัคซีน mRNA เนี่ยปลอดภัยแค่ไหนทีมนักวิทยาศาสตร์จากอเมริกากลับพบสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดกันครับผู้ป่วยมะเร็งที่เคยได้รับวัคซีน mRNA เนี่ยนะทุกคนภายในหนึ่งร้อยวันของการรักษากลับมีอัตราการรอดชีวิตเพิ่มขึ้นเกือบสองเท่าเลยนะครับทุกคนนี่คือผลการวิเคราะห์จากผู้ป่วยกว่า หนึ่งพัน รายและงานเนี่ยไม่ได้มาจากเว็บไซต์ไหนครับแต่มาจาก Nature News ครับผมซึ่งเป็นสื่อวิทยาศาสตร์ระดับโลกเลยนะครับตีพิมพ์เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองห้าหกแปด ที่ผ่านมานี่เองโดยนักข่าว Max Coslow ครับหัวข้อก็คือว่า People with some cancer live longer after a COVID vaccine คนที่เป็นมะเร็งบางชนิดมีชีวิตอยู่ได้นานขึ้นหลังได้รับวัคซีนโควิดชนิด mRNA นี่คือเรื่องจริงครับจากข้อมูลจากผู้ป่วยทั้งหมดเกือบ หนึ่งพัน รายเลยและทีมแพทย์ระดับโลกครับจากศูนย์มะเร็ง เอ็ม ดี Anderson Cancer Center ครับเขาพบว่าวัคซีนที่เราฉีดกันเนี่ยวัคซีน mRNA ที่ป้องกันไวรัสโควิดเนี่ยครับทุกคนมันอาจจะเปิดสวิตช์ภูมิคุ้มกันให้ร่างกายเนี่ยกลับมาสู้กับมะเร็งได้ก่อนที่จะไปเข้าใจในงานวิจัยเนี่ยครับทุกคนเรามารู้จักกับคำว่า mRNA วัคซีนกันก่อน mRNA เนี่ยมันก็คือสารพันธุกรรมชั่วคราวครับที่ใช้บอกร่างกายบอกเซลล์ให้สร้างโปรตีนชนิดหนึ่งขึ้นมาพอฉีดเข้าสู่ร่างกายเซลล์ของเราเนี่ยจะสร้างโปรตีนโปรตีนที่ว่าเนี่ยมันคือโปรตีนของไวรัสแบบปลอมๆขึ้นมาเพื่อให้ระบบภูมิคุ้มกันเนี่ยทำหน้าที่ในการจดจำและสร้างเกราะป้องกันไว้ล่วงหน้าสำหรับใครที่เคยฉีดวัคซีนพวกไฟเซอร์หรือโมเดอร์นาอะไรพวกนี้นะครับทุกคนวัคซีนเหล่านี้เขาจะใช้เทคโนโลยีเหล่านี้ครับและจากการใช้ในหลายพันล้านคนทั่วโลกเราพบว่ามันสามารถกระตุ้นภูมิคุ้มกันได้อย่างแรงมากเลยนะครับแล้วก็ปลอดภัยด้วยแต่ปัญหาก็คือว่าทีมนักวิจัยจากเท็กซัสเนี่ยครับที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาพบว่าผลที่มันกระตุ้นเนี่ยกลับไม่หยุดแค่เฉพาะป้องกันไวรัสนะครับทุกคนมันกลับไปกระตุ้นภูมิคุ้มกันทั้งระบบแม้แต่ในก้อนมะเร็งเองเรื่องเริ่มมาจากคุณหมอที่ชื่ออดัมกริฟฟินเนี่ยครับทุกคนแล้วก็ทีมแพทย์จาก เอ็ม ดี Anderson ครับเขาสังเกตว่าคนไข้มะเร็งหลังจากได้รับวัคซีนโควิดเนี่ยดูเหมือนจะตอบสนองต่อการรักษามะเร็งได้ดีกว่าปกติพวกเขาจึงนำผู้ป่วยที่เป็นมะเร็งครับกว่า หนึ่งพัน คนนะครับทุกคนที่เป็นทั้งมะเร็งปอดชนิดลุกลามแล้วก็มะเร็งผิวหนังชนิดร้ายแรงพวกเมลาโนมาอะไรพวกนี้นะครับทุกคนมาวิเคราะห์ย้อนหลังแล้วก็พบสิ่งที่น่าประหลาดใจครับนั่นก็คือว่าคนที่ได้รับวัคซีน mRNA ภายในหนึ่งร้อยวันก่อนหรือหลังเริ่มการรักษา มีอัตราการรอดชีวิตยาวนานกว่ากลุ่มที่ไม่ได้ฉีดวัคซีน mRNA เพื่อป้องกันโควิด และไม่ใช่แค่นิดหน่อยนะครับทุกคนเกือบสองเท่าเลยทีเดียว ฟังดูเหมือนไม่น่าเชื่อครับ แต่ว่าข้อมูลชัดเจนกันมากเลย นั่นก็คือว่าผู้ป่วยที่เป็นมะเร็งปอดบางชนิด มีอัตราการรอดเนี่ยแต่เดิมเนี่ยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ด เดือน มีอัตราการรอดเนี่ยเพิ่มขึ้นเป็น สามสิบเจ็ด เดือน และผู้ป่วยมะเร็งผิวหนังเมลาโนมาแบบแพร่กระจาย พบว่ากลุ่มที่ไม่ได้ฉีดวัคซีน mRNA ป้องกันโควิด มีอัตราการรอดชีวิตอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ด เดือน แต่ที่เซอร์ไพรส์ที่สุดคือกลุ่มที่ฉีดวัคซีน mRNA ป้องกันโควิด ยังไม่ตายครับทุกคนยังมีชีวิตอยู่จนสิ้นสุดการศึกษาวิจัย สิ้นสุดการเก็บข้อมูลเลยทีเดียว เรียกได้ว่าดีเกินกว่าจำนวนค่าเฉลี่ยได้ และผลนี้ไม่เกิดขึ้นกับวัคซีนแบบอื่น เช่นวัคซีนไข้หวัดใหญ่ หรือวัคซีนปอดบวม นั่นแสดงว่าปัจจัยสำคัญเนี่ยก็คือเทคโนโลยีที่เรียกว่าเทคโนโลยี mRNA ที่เกิดขึ้นกับพวกวัคซีนป้องกันโควิด พวกไฟเซอร์ โมเดอร์นาอะไรพวกนี้นะครับทุกคน ทีมงานเนี่ยได้ทดลองในหนูทดลองต่อครับ เพื่อหาว่าทำไมถึงเกิดผลให้แบบนั้นล่ะ เขาพบว่าวัคซีน mRNA เนี่ยมีอนุภาคไขมันที่ห่อหุ้มสารพันธุกรรมไว้ อนุภาคไขมันนี้ช่วยให้สารพันธุกรรมเข้าสู่เซลล์ได้โดยตรง เมื่อเซลล์เริ่มสร้างโปรตีนจำลองของไวรัส ระบบภูมิคุ้มกันทั้งร่างกายเนี่ยมันจะออกไล่ล่าเซลล์ที่ผิดปกติ รวมถึงเซลล์มะเร็งด้วย และเมื่อใช้ร่วมกับยา Checkpoint Inhibitor ซึ่งทำหน้าที่ในการปลดเบรกภูมิคุ้มกัน ยาชนิดนี้เขาจะใช้กับผู้ป่วยมะเร็งปกติอยู่แล้วนะครับทุกคน ผลลัพธ์เนี่ยครับก็คือว่าระบบภูมิคุ้มกันเนี่ยสามารถจัดการกับก้อนมะเร็งได้ ได้อย่างรุนแรงแล้วก็เฉพาะเจาะจงมากขึ้น Checkpoint Inhibitors เนี่ยก็คือกลุ่มยาที่ช่วยให้ภูมิคุ้มกันเนี่ยทำงานเต็มที่ ชื่อที่หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินนะครับนั่นก็คือ Keytruda หรือ Pembrolizumab มันเหมือนอารมณ์แบบยาที่ใช้ในการปลดบล็อกเบรกทำให้ภูมิคุ้มกันเนี่ยเข้าไปฆ่าเซลล์มะเร็งได้ แต่ปัญหาหนึ่งก็คือว่ายากลุ่มนี้ไม่ได้ผลกับทุกๆคนนะครับ ผู้ป่วยกว่าครึ่งเนี่ยไม่ตอบสนอง เพราะว่าภูมิคุ้มกันเนี่ยยังไม่ถูกกระตุ้นมากพอ แต่วัคซีน mRNA ที่เข้ามาเติมเต็มช่องว่างนี้ เหมือนอารมณ์แบบการกดคันเร่ง ที่ให้ภูมิคุ้มกันเนี่ยพร้อมมากขึ้นก่อนยาเนี่ยจะเริ่มทำงาน มีศาสตราจารย์คนหนึ่งครับที่ชื่อว่าศาสตราจารย์บินอย จากมหาวิทยาลัยออกซ์ฟอร์ด ให้ความเห็นว่าเขาก็ไม่ได้คาดคิดว่าผลเนี่ยมันจะชัดเจนขนาดนี้ แต่ข้อมูลที่ได้รับเนี่ยแข็งแรงมีมากเพียงพอเลย สิ่งนี้มันหมายความว่าอะไร มันหมายความว่าวัคซีน mRNA ที่มีอยู่แล้ว และราคาถูกอาจจะช่วยเพิ่มโอกาสในการรอดชีวิต ให้ผู้ป่วยมะเร็งหลายชนิดทั่วโลก และสำหรับใครที่ยังจำกันได้ครับ มันจะมีทีมหมอคนหนึ่งครับที่ชื่อว่ากริฟฟิน เขาเสนอว่าถ้างานทดลองทางคลินิกยืนยันผลนี้ได้จริง ในอนาคตเนี่ยเราสามารถใช้วัคซีนสองแบบร่วมกัน หนึ่งเลยก็คือเพื่อปลุกภูมิคุ้มกันทั่วไป และอีกอันหนึ่งก็คือสอนภูมิคุ้มกันให้จำมะเร็งเฉพาะตัวมากขึ้น อีกสิ่งหนึ่งที่ทีมวิจัยพบครับ นั่นก็คือจังหวะเวลาของการฉีดวัคซีนเนี่ยสำคัญมาก ผู้ที่ได้รับวัคซีนภายใน หนึ่งร้อย วันก่อนหรือหลังเริ่มการศึกษาจะได้ผลดีที่สุด แต่ข้อมูลเบื้องต้นนี้ครับยังแสดงให้เห็นว่าหากฉีดวัคซีนในช่วง สามสิบ วันก่อนหรือหลังการรักษา ผลจะยิ่งแรงขึ้นกว่าเดิม เหมือนอารมณ์แบบเรากำลังซิงค์ระบบภูมิคุ้มกันเนี่ยให้พร้อมรบพอดี ก่อนการรักษาหลักเริ่มขึ้น แม้งานวิจัยเนี่ยครับจะให้ความหวังมหาศาล แต่ในเวลาเดียวกันเนี่ยครับรัฐบาลสหรัฐภายใต้โดนัลด์ทรัมป์กลับประกาศว่าจะตัดงบวิจัยเทคโนโลยี mRNA กว่า ห้าร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ อีกทั้งกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยครับก็ไม่ได้ให้ความคิดเห็นอะไรเพิ่มเติม แต่นักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาเตือนว่าการตัดงบประมาณแบบนี้จะทำให้การค้นคว้าต่อเนื่องต้องหยุดชะงัก มันมีคุณหมอท่านหนึ่งครับที่ชื่อว่าสตีเฟนลินหนึ่งในทีมวิจัยเนี่ยครับเขาบอกว่าทุกวันเนี่ยคำว่า mRNA กลายเป็นคำที่มีตราบาปทั้งๆที่มันคือเทคโนโลยีที่ช่วยชีวิตผู้คนมากมาย สุดท้ายเลยนะครับวัคซีน mRNA อาจจะไม่ใช่คำตอบทั้งหมดของการรักษาโรคมะเร็ง แต่มันอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของยุคใหม่ที่เราใช้เทคโนโลยีทางพันธุกรรม ไม่ใช่แค่เพื่อป้องกันโรค แต่เพื่อรักษาโรคได้ด้วย และแม้ว่าการเมืองเนี่ยจะพยายามปิดประตูงบประมาณในการค้นคว้าการวิจัย แต่นักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกเนี่ยครับยังคงเดินหน้าค้นคว้า เพราะเขาเชื่อมันว่าทุกชีวิตมีค่ามากกว่าความกลัว ดังนั้นครั้งต่อไปเมื่อทุกคนเนี่ยได้ยินคำว่า mRNA อย่าเพิ่งนึกถึงไวรัสหรือโควิดเพียงอย่างเดียว จงนึกถึงความหวังของผู้ป่วยมะเร็งนับล้านคนทั่วโลก ที่อาจมีโอกาสได้ใช้ชีวิตได้ยาวนานยิ่งขึ้น เพราะเทคโนโลยีนี้กำลังเปลี่ยนโลกเงียบๆอยู่ในห้องแลบทุกๆวัน หากทุกคนชื่นชอบข่าวสารสาระแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามช่อง LEXplain it ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารวิทยาศาสตร์ดีๆ ในคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้าครับ
ของคุณ
Ethanol.